เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับซึ่งคลิปนี้มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับวันนี้มาอยู่กับ Ming อันดับ1ประเทศไทยชื่อว่าไวรัสโคโรนานะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับเป็นฮีโร่สาย support นะทุกคนแต่ในคลิปนี้นะครับจะเป็น Ming ในตำแหน่งป่านะครับโอ้โหต้องเรียกได้ว่าแปลกใหม่แล้วก็แหวกแนวมากนะครับคือเจ้าตัวเนี่ยเขาทักผมมานะครับอยากออกการเดินเกมของ Ming นะตอนแรกผมก็นึกว่าเป็น support นะครับแต่จริงๆเนี่ยเขาเล่นป่านะครับแล้วคือเจ้าตัวเนี่ยเขาเล่น Ming ป่าตั้งแต่เริ่มเก็บแต้มจนมาถึงที่1เลยนะครับเล่น Ming ป่ามาโดยตลอดและเป็นการกดโซโล่ด้วยนะครับหวังว่าคลิปนี้ก็อย่าดราม่ากันนะครับดูให้เป็นคอนเทนต์นะทุกคนอาจจะแหวกแนวซะหน่อยนะแต่ผมเห็นในเกมเนี่ยเขาเล่นได้ด้วยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในเกมเลยนะครับเรามาดูเซต rune item พลังแฝงของ Ming อันดับ1กันนะครับเริ่มที่ rune ก่อนเลยนะครับสีแดงใช้เป็น Desolate 10 เม็ดนะครับสีม่วง Spirit 10 เม็ดส่วนสีเขียวจะใช้เป็น Strength 10 เม็ดนะครับพลังแฝงเขาจะใช้เป็น Holy Thunder นะครับ เรามาดูทางด้านไอเทมกันบ้างนะครับแน่นอนครับชิ้นแรกก็ต้องเป็นไอเทมป่าอยู่แล้วนะครับ Loki Curse เนาะตามด้วยรองเท้าเจาะเวทชิ้นส่วนย่อยของไอเทม Boomstick นะครับแล้วก็จะข้ามออกมาเป็นมงกุฎเวท Diadem นะครับตามด้วย Arctic Orb และปิดท้ายด้วย Evil Secret นะครับอันนี้ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงของ Ming อันดับ1ในตำแหน่งป่านะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเจ้าตัวกันเลยนะครับ Gas Top Up บริการรับเติมเกม ROV ที่ปลอดภัยและคุ้มค่ามากที่สุดเพราะใช้เพียง Open ID การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานกว่า 150,000 คนทั้งรวดเร็วปลอดภัยไร้ refund นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมอื่นอีกมากมายอย่าลืมนะครับคิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับและตอนนี้เรามาอยู่กับ Ming อันดับ1แล้วนะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีครับชื่อเจ้านายครับผมอายุ20ปีครับ
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับเป็น Ming ป่านะครับอันนี้ต้องถามเลยนะว่า Ming ป่าเนี่ยเล่นคนเดียวหรือว่ามีเพื่อนช่วยดันครับ
อ๋อเป็นโซโล่100%ครับ
โซโล่ 100% นะแล้วตั้งแต่เก็บแต้มมาเนี่ยเล่นป่าอย่างเดียวเลยเหรอครับ
ใช่ครับเล่นป่ามานานแล้วครับตัวนี้ผมว่ามันแรงดีครับ
ปกติก็เป็น main ป่าแล้วใช่ไหมครับ
จริงๆผมเล่นได้หมดครับแต่เป็น main roam แล้วก็อยากเล่นอะไรแปลกๆครับก็เลยเอามาป่า
ก็คนดูในคลิปนี้นะครับผมก็แนะนำว่าดูเป็นคอนเทนต์แล้วกันนะครับผมถ้าไม่ใช่ main จริงๆเนี่ยไม่แนะนำใช่ไหมครับ Ming ป่า
ใช่ครับโดนด่าทุกตาทุกวันทุกเวลาครับ
แล้วเป็นโซโล่ด้วยนะครับอันนี้อยากจะถามว่าทำไมถึง ชอบเล่นฮีโร่ตัวนี้ครับ
คืออย่างแรกคนเล่นน้อยครับแล้วผมคิดว่าประสิทธิภาพมันต้องได้เยอะกว่านี้ครับจากคนอื่นที่ผมเคยเห็นมา ก็เลยอยากลองเอามาเล่นแบบ full damage ดูครับ
อ๋อก็เป็นแบบ สาย full damage เลยนะครับ เอามาป่าด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เกมไหนเนี่ยควรหยิบ Ming มาเล่นครับ
เอาจริงๆก็หยิบได้ทุกเกมเลยครับแต่ถ้าเป็นเกมที่เจอคีร่าก็จะ ยากหน่อยเพราะว่าเป็นตัวที่แพ้ทางด้วยครับ
ปกตินี่เจอตัวอะไรก็สวนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใส่ทุกตัวเลยครับ
โอ้โห
เพราะว่ามันโหดครับ
ของจริงนะครับแล้วอยากรู้ตรงข้อดีข้อเสียนะครับเอามาป่าแน่นอนว่าข้อเสียมันก็ต้องเยอะอยู่
ก็เสียเยอะครับเอาข้อเสียก่อนครับ
ครับผม
ข้อเสียอย่างแรกก็คือโดนด่าแน่นอนครับอันนี้ต้องทำใจ
โดนด่าแน่นอนนะครับ
อย่างที่สองก็คือเอา object ค่อนข้างที่จะช้าครับ object ใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นพวกฟาร์มป่าเนี่ยก็ค่อนข้างเร็วนะถ้าเกิดเริ่มมีของระดับหนึ่งเอาเร็วนะครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบขาดตายครับโดนดักป่าทีนึงก็ น่าจะตายแล้วครับก็คือต้องอ่านเกมไม่ขาดครับ ส่วนข้อดีก็คือเป็นแบบถ้ามีของก็คือเป็นตัวแบบคัดตัวละครได้หนึ่งตัวนะครับคัดศัตรูได้หนึ่งตัว ก็คือดักป่าแล้วก็ยิงครับ คือการันตีตายแน่ครับตัวบางไม่น่ารอดครับ
อันนี้การันตีตายเนี่ยของเราต้องมีกี่ชิ้นครับ
คือก็จะเป็นไอชิ้นเล็กของ Boomstick อะครับแล้วก็เป็นมงกุฎ แล้วก็จะเป็นธงหนึ่งอันครับอันนี้คือการันตีตายได้เลยครับตัวบาง
อ๋อ เป็นอะไรอะธง
ใช่ครับพลังเวท120ครับ
อ๋อใช่ Evil Secret หรือเปล่า ใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ
โอเคครับก็ ประมาณนั้นนะครับผม
ใช่หรือว่าจะขึ้น Boomstick ก็ตายเหมือนกันครับ
แต่ถ้าขึ้น ชิ้นย่อยของ Boomstick แล้วก็ไปขึ้นมงกุฎเวทเลยเนี่ยมันก็จะแบบได้ damage ไวกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ไวกว่าครับเพราะว่า item key หลักเลยครับมงกุฎเวท
แล้วเห็นบอกว่าฟาร์มไวเนี่ยฟาร์มยังไงนะครับ
คือจะเห็นได้ว่า ตอนเลเวลหนึ่งครับผมจะใช้ passive ตี buff ฟ้าก่อนแล้วก็ไปลิงก์ตัวข้างบนครับแล้วก็กดตีธรรมดาสามทีไม่ให้ buff ฟ้าเนี่ยตีเราแล้วก็อ้อมไปหลัง buff ฟ้าครับอันนี้คือเวลหนึ่งจะฟาร์มสองกองครับแล้วก็เวลต่อไปฟาร์มปกติเลยครับแล้วเดี๋ยวมันจะแรงเองเพราะว่า damage skill หนึ่ง Ming ก็ ทุกๆ 0.5 วินาทีจะทำหนึ่งฮิตครับก็มันฟาร์มค่อนข้างที่จะเร็วครับ อัพหนึ่งนำ
ก็จะเน้นอัพหนึ่งนำใช่ไหมครับ
ใช่ครับแรงมากครับ
อธิบาย skill หน่อยครับ skill Ming เป็นยังไงครับ
คือเอา passive ก่อนครับ passive ก็คือทุกๆ5วินาทีก็จะตีไกลขึ้นครับตีแบบนอกระยะป้อมได้เลยแล้วก็แรงด้วยครับ แล้วก็จะฮิวตัวเองแล้วก็เพื่อนที่ลิงก์อยู่ครับส่วน skill หนึ่งก็คือจะ เพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนเพิ่มพลังเวทให้เพื่อนครับแต่ถ้าลิงก์ศัตรูก็จะเปลี่ยนจากเพิ่มเป็นลดแทนครับส่วน skill สองจะเป็นการลดเกราะครับ ลดเกราะ 25% 28%ไปจนถึง 40%นะครับแต่ถ้าลิงก์ทีมตัวเองก็จะเป็นเพิ่มเกราะ 40%แทนครับ ก็จะเป็นเกราะกายภาพเกราะเวทเลยครับ ส่วน ulti ก็ไม่มีอะไรครับยิงเพื่อน heal ยิงศัตรู true damage ครับ
แล้ว มันจะมีสองโหมดใช่ไหมครับ แต่ถ้า ระหว่างโหมด1กับโหมด2เนี่ยมันเวลาเรายิง ulti เนี่ยความแรงมันต่างกันไหมครับเพิ่มกับลด
อ๋อสีม่วงกับสีเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่
ก็คือสีม่วงก็ถ้าเราลิงก์โดนปุ๊บพลังเวทเราก็จะเพิ่มขึ้น ก็จะยิงแรงขึ้นครับแต่ถ้าเป็นสีเหลืองก็จะลดเกราะแต่ยิงเบาครับก็คือการฮิวก็จะสีม่วงก็จะแรงกว่า สีเหลืองครับผม
การฮิวสีม่วงแรงกว่าก็แสดงว่าถ้าเรามีของเวทที่แบบให้พลังเวทเยอะนี่ฮิวก็จะแรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแรงแรงมากครับ
อ๋อผมก็เคยเห็นเซตอยู่ว่าบางคนเขาเล่นโรมมิ่งแต่ออกสมุดเขียวอ๋อมาได้
อ๋อใช่ครับมันแรงมาก
พลังเวทยิ่งพลังเวทแรงก็จะฮิวให้เพื่อนแรงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพื่อนก็จะตีแรงมากด้วยครับ
นะแล้วเกมนี้ เจอคีล่าด้วยนะครับเล่นยากไหม
ก็ค่อนข้างยากครับแต่คือทีมผมก็เชิงหนาครับก็เลยโอเคอยู่ครับไม่ได้ยากเท่าไหร่
แล้วเรามาป่าเนี่ยเราเดินเกมยังไงครับ ทำเลนไหน
คือผมเนี่ยจะเริ่มฟ้าตลอดเลยครับจะทำเลน off หรือ carry ก็ได้ครับถ้าทำเลน carry ผมแนะนำว่า ให้ลิงก์แล้วก็ยิง carry ให้เจ็บครับ เราอาจจะได้มังกรมีสิทธิ์ได้มังกรสูงครับแต่ถ้าเป็น offlane ก็หาจังหวะดักดีๆครับที่ offlane หมด skill แล้วเราก็ดักยิงนะครับแต่ถ้า offlane เพื่อนเราจะตายแล้วก็ฮิวแล้วก็สามารถพาเพื่อนไปสวนได้เลยครับ
ครับผมแล้วตอนยิง ulti เนี่ยเห็นเลือดลดด้วยนะครับเลือดเนี่ยมันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมครับ
เลือดนะครับเอาจริงๆถ้ายิงปุ๊บลดเท่าไหร่มันจะฮิวเท่านั้นครับแต่ที่เห็นว่ามันจะฮิวเยอะขึ้นเนี่ยก็คือเมื่อเราอัพ ulti ครับเราจะได้ skill ติดตัวก็คือเมื่อออกจากการต่อสู้จะฮิว HP ทุกๆ5%ที่เสียไปครับ
ก็ ประมาณนี้นะครับผม คือถ้าเวลาเรายิงเนี่ยเสียเลือดไปแต่เลือดมันก็จะค่อยๆฮิวกลับมาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
มีฮีโร่ที่แบบ เราชนะไหมครับ เอามาปาเนี่ย
เพราะว่าป่าผม อันนี้ไม่ได้โมนะครับคือมันชนะเกือบทุกตัวเลยครับถ้าไม่ใช่ล้อเลียกับคีล่าครับ
ถ้าไม่ใช่ลอเลี้ยวกับคีล่านะครับที่เหลือก็ ชนได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับชนได้หมดเลย
เป็นแบบครั้งแรกเลยครับเนี่ยที่เห็น
<laughs>
ฮีโร่ support มาป่าครับมีอะไรอยากจะแนะนำมือใหม่ไหมครับสำหรับ Ming ป่า
มือใหม่แล้วครับก็ เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีครับถ้าจะเล่นก็โดนทีมด่าต้องกดกับเพื่อนกดห้าจะดีสุดครับหมิงป่า
แนะนำกดกับเพื่อนนะครับอันนี้คือถ้าไม่อยากโดนด่านะอันนี้ผมแบบแนะนำเลยนะครับต้องเป็น main ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ามีเพื่อนมาช่วยแบบเอามา roam ให้อย่างเงี้ยแล้วเราป่าเนี่ยก็ยังพอเล่นได้นะครับสนุกสนุกขำๆนะทุกคนลืมถามนะครับอันนี้เป็น rank กี่ดาวครับเนี่ย
นี้จะเล่นเป็นโซโล่62ดาวครับ
โอ้โซโล่62ดาวก็ถือว่าเจอแบบคนเก่งๆเยอะอยู่นะครับ rate ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
มี key item ไหมครับที่ออกทุกเกมเลย
ไอเทมหลักที่ออกทุกเกมนะครับถ้าแบบไม่ใช่ Ming โรมมิ่งก็จะเป็น มงกุฎกับน้ำแข็งครับ Arctic Orb
มงกุฎกับน้ำแข็ง2ชิ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ถ้าเอาเป็น roam นะครับ
โรมมิ่งก็ขาดไม่ได้เลยก็คือจะเป็นมงกุฎครับนี่คือขาดไม่ได้เลยครับถ้าขาดนี่ Ming จะทำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับ
ได้ ความแรงเวทนะครับ อันนี้ก็สำคัญเนาะ ไม่ว่าจะ roam หรือเอามาเล่นตำแหน่งป่า
ใช่ครับ
มีนอกจาก roam กับป่าเนี่ยเคยเอาไปตำแหน่งอื่นไหมครับ
มี roam ป่า off mage ครับแต่ยังไม่เคย carry ครับเพราะว่า carry ต้องเป็นตัวตีป้อมครับแล้วมันตีไม่ได้ถ้าตีได้ผมก็เอาครับ
อ๋อ off ได้ด้วยเหรอครับเนี่ย <laughs> โอ้โห
off กดได้เกือบทุกตัวเลยครับ
กดได้เกือบทุกตัวนี่เราต้องเปิดเขาก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับถ้าลิงก์โดนเนี่ยถ้าเกิดเอาของเวทนะครับลิงก์โดน คือถ้าของเวทมันเยอะมากๆก็คือจะลดพลังโจมตีฝั่งตรงข้ามได้แบบ300-400เลยครับพลังเวทก็500กว่าเลยครับ
โอ
ก็คือลิงก์โดนปุ๊บเราทำอะไรกับเขาก็ได้ครับเขาตีเราไม่ค่อยเข้าครับ
้ อ๋อครับผม แต่ตอนที่ลิงก์เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมครับ ลิงก์ยิงอีกฝั่ง
ใช่ครับผมเล่นเจสีม่วงครับสีเหลืองผมแนะนำลิงก์ใส่แท้งทีมตรงข้ามอย่างเดียวเลยครับตัวอื่นไม่ค่อยคุมครับ
อ๋อประมาณนี้นะครับ คนที่จะเอาไปเล่นตามเนาะ ถ้าสีเหลืองก็จะแนะนำเป็น รถเกาะโลมอีกฝั่ง ช่วยเพื่อน
ใช่ครับ
ถ้าตำแหน่งอื่นก็เป็นสีม่วงได้นะครับ ตรงนี้นะครับ คิวไป5แล้วนะครับ 10 นาที แล้วลิงก์เนี่ยมันสามารถ ลิงก์ object ได้ไหมครับ รถเกาะก๊อตอะไรอย่างนี้
เออคือที่ผมไปลองดูแล้วก็ศึกษามาลองเล่นนะครับ คือมันลิงก์แล้ว damage ตัวเองเพิ่มก็จริงครับแต่ object จะไม่ลดพลังโจมตีจะไม่ลดพลังป้องกันครับ
อ๋อ อันนี้ก็ยกเว้นนะครับ ยกเว้น object เนาะ
ใช่ครับ
แล้ว เห็นออกรองเท้าเจาะเวทด้วยนี่ก็เป็นตำแหน่งป่าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ตำแหน่งป่าใช่ครับแล้ว offlane ก็ได้ครับบางตาหรือจะโรมมิ่งก็ได้ครับถ้าไม่เจอซีซีหนาแต่ป่าออกทุกตาก็ดีครับเพราะว่า Ming ต้องการเจาะเวทเหมือนกันครับเพื่อจะให้แบบ skill แบบยิง one shot passive กับ skill หนึ่งมันแรงขึ้นมากๆครับ
ก็จะเห็นได้นะครับ ยิงสจวต1ที ยิงยีน่า1ทีนะครับ โหแล้ว
แรงมากครับ
เนี่ยแล้วเวลายิงแบบมันก็จะได้เลือดด้วยใช่ไหมครับ เป็นแบบพาสซีฟ
ใช่ครับยิงแล้วได้เลือดด้วยครับ
นะแต่ก็ ช็อตนี้ก็โดนคีล่านะครับ คือข้อเสียก็เป็นแบบ ตัวขาตายนะครับ เป็นฮีโร่ support อะเนาะ
ได้ครับ
มันเน้นช่วยเพื่อนด้วย
skill ไม่โดนก็คือจบเลยครับ
ยอมใจเลยครับผมเอามาป่า คนดูแบบ ก็ไม่ดราม่าคลิปนี้เอาแบบดูสนุกสนุกนะครับ เอาไว้เล่นขำๆกับเพื่อนได้นะครับผมแต่ถ้าใครตัดสินใจจะเล่นก็เตรียมโดนด่า
ใช่ครับ โดนแน่นอนครับกดมาก็โดนด่าครับตำแหน่ง roam ก็จะโดนด่าอยู่แล้ว
แล้วมีตัวที่เราอยาก combo ด้วยไหมครับ Ming เนี่ย เอาทุกตำแหน่งเลยเอาทุกตำแหน่งเลย
Ming ถ้าอยาก combo ด้วยเอาเป็น carry ก่อนครับ carry ผมชอบเล่นกับโจ๊กเกอร์ครับเล่นกับแวนแล้วก็จะเป็นตัวของเทวนาครับคือแรงมาก
เป็น3ตัวนี้นะครับ โอ้ยีน่า ช็อตนี้สะดุ้งเลยนะครับ โคตรแรง
กับบอยครับ
อันนี้ของยังไม่เต็มด้วยนะทุกคน คือสังเกตได้เลยนะว่ายีน่าเนี่ยเข้ามาล้วงไม่ค่อยได้ครับ จะโดนแบบ ต่อ damage ไปก่อนเนาะ
ใช่ครับหาคัดตัวหนึ่งครับเลือดน้อยคัดให้เลือดน้อยหรือว่าคัดให้ตายเลยก็ได้ครับเราจะได้เปรียบ
ลำดับการออก item ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบ แข็งเนี่ยเราก็จะออกเป็นชิ้นที่3ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าสำคัญเหมือนกันครับถ้าเป็น offlane หรือว่าป่าครับเวลายิง ulti เราอาจจะแบบโดนสวนด้วย skill หรือว่าโดนสวนแบบอาโกนี่หรือ creep ยิงครับการเอาแข่งก็คือเรายิง ulti ไปปุ๊บกดแข่งเราจะไม่เสียเลือดเลยครับ
อ๋อ คือปกติเนี่ยยิงแล้วมันจะเสียเลือด แต่ถ้าใช้กับแข็งด้วย ตอนยิงไปเลือดไม่เสีย ถูกไหมครับ
ใช่ครับกลับมาตั้งหลักได้ต่อ
นี่เป็นเทคนิคเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็มีอีกเทคนิคหนึ่งครับก็คือ Ming ส่วนมากผมเห็นเอาพลังแฝงที่เป็นแบบ ที่แรงมาครับไอ้ที่มันเป็นแบบลูกไฟฮะ
ลูกไฟอ๋อ
ก็คือสีแดง
ครับผม
อันแรกครับ ผมเปลี่ยนมาเป็น หลังจาก kill หรือ assist ครับจะฟื้นฟู HP กับ mana ครับ ก็คือเวลาถ้าเรายิงเขาแล้วเราแบบ แล้วเขาตายอ่ะแต่เลือดเราเหลือนิดเดียวครับถ้าไม่มีพลังแฝงนี้เราจะไม่ได้เด้งเลือดเราอาจจะโดน creep ตีตายหรือว่าโดนอากูนี่เผาตายก็ได้ครับผมเจอบ่อยครับผมเลยเอาตัวนี้มาปิดจุดบอดครับ
อ๋อ ทุกคนก็ลองเอาไปปรับตามได้นะครับ ลองเอาไปเล่นตามดูนะทุกคน ก็จบไปแล้วครับผม โห แต่ช็อตตรงกลางผมจำได้เลยนะครับ คือยิงยีน่าเลือดเต็มๆอ่ะ อีกทีเดียวเขาตายแล้วอ่ะ โคตรแรง
นิดเดียวครับ
นี่ครับ แล้วได้ MVP ด้วยนะครับ damage ผมว่าน่าจะสัก100,000ไหม
ถึงครับถึงเกินนะครับ
อ๋อนี่ครับ 32 เปอร์ เยอะกว่าคิกซี่อีกนะครับ คีล่าฝั่งเขินเลยนะทุกคน เจออย่างนี้
อืม
โอ้ แล้วชิ้นสุดท้ายเป็นฟอสการ์ดเหรอครับ
คือ ที่ผมเซตไว้ในเซตนะครับจะเป็นแบบเจาะเวทใช่ไหมครับแต่อันนี้คือที่ผมออก Frost Guard คือแบบ skill ระยะไกลมันค่อนข้างเยอะครับ
อืมครับ
แบบเช่นพวกลูอี้แล้วก็คีล่าแบบวิ่งวิ่งมา skill สองยิงครับก็คือผมหลบยากก็เลยเอา Frost Guard มาก่อนครับเพราะว่าพลังเวทก็ไม่ต่างกันมากแล้วก็จริงๆของแค่นี้ก็พอแล้วครับชิ้นสุดท้ายไม่ต้องก็ได้ครับยิงใครก็ตายเลยครับก็เลยออกมากันตัวเองก็ดีครับ
อันนี้ไม่จำเป็นต้องออกจากเกาะใช่ไหมครับ
ไม่จำเป็นเลยครับเพราะว่าคือถ้าเราเจอแบบเจอทอยหรือเจออะไรผมแนะนำว่าไปออกสมุดเวทเลยก็ดีครับยิงแรงไปเลย
คือ Star of No เจาะเกาะแบบไม่ต้องออกนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ามีทั้งรูนพลังแฝงผมเซตไว้คือเจาะเกราะแล้วแล้วก็บวกกับรองเท้าก็200กว่าแล้วครับเจาะเกราะไอ้พลังป้องกันเวทพื้นฐาน carry mage ก็ น้อยน้อยกว่านี้แล้วครับ
ก็จบลงไปแล้วนะครับแรง63 ดาวโอเคครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้เจ้านายฝากช่องทางการติดตามหน่อยครับผม
ก็จะมีเอาเป็นช่อง TikTok แล้วนะครับวีโลโคโรนาครับพิมพ์ TikTok เจอเลยครับ
วีโลโคโรนาเอ้ยคุ้นๆนะเหมือนผมเคยเห็นหรือเปล่าชื่อนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้านายมากๆนะครับที่มาเปิดโลกให้กับผมนะ <laughs> นี่คือแบบไม่เคยเห็นจริงๆนะครับคนดูแล้วก็ได้ความรู้แล้วก็สาระด้วยนะครับเกี่ยวกับตัว Ming ไม่จำเป็นต้องเอาไปเล่นตามนะเอาไปเล่น roam ก็ได้นะครับอันนี้เทคนิคนี้มันก็
เล่นลมดีกว่าครับ
ใช้ได้กับโรมมิ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ก็จะขาดตัวโซนครับก็คือข้อเสียหลักของ Ming roam ครับ
ก็เป็น support นะครับแนะนำให้ดูฮีโร่แล้วก็ดูเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมสัมภาษณ์เมส้มคนไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ